นักล่าฝันคนที่ สิบสอง ของ True Academy Fantasia ประเทศไทย ซีซั่นที่ สิบสอง ได้แก่ วี สิบสอง ครับ
นั่นคือประโยคสำคัญในซีซั่นสุดท้ายนะครับของอาต้อย เศรษฐาศิระฉายา กับบทบาทหน้าที่สำคัญในฐานะของพิธีกรที่เปรียบเสมือนคุณพ่อแห่งบ้าน เอ เอฟ หรือว่า True Academy Fantasia รายการ Reality เพื่อค้นหานักล่าฝันที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยที่กำเนิดครั้งแรกนะครับเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตลอดระยะเวลาอันยาวนานครับกับการผลิตศิลปินดังประดับวงการบันเทิงทั้ง สิบสอง ซีซั่น อาต้อยเปรียบเสมือนคุณพ่อของทุกคนในบ้านแสนจะอบอุ่นแห่งนี้นะครับที่เราเรียกว่าบ้าน เอ เอฟ ครับ น้องอ๊อฟ ศุภณัฐนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศสุดยอดนักล่าฝันจากรายการ True Academy Fantasia ซีซั่นที่สอง เผยถึงความผูกพันที่มีต่ออาต้อยที่เคยถามว่าออฟอยากได้ที่เท่าไหร่โดยความที่เป็นเด็กนะครับก็ตอบว่าอยากได้ที่หนึ่งครับอาต้อย ทำ ทำหน้ายินดีนะครับพร้อมกับทั้งบอกว่าถ้าอย่างนั้นอาดีใจด้วยนะ
ต้อยก็ พ่อคนหนึ่งเหมือนกัน
เรารักและเคารพอาต้อยจนถึงทุกวันนี้ครับ
วันนี้อาต้อยได้ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ดีให้โลกจดจำเอาไว้เยอะเลย ออฟและทุกๆคนจะไม่มีวันลืม ครับจะรักเคารพและอาลัย อาต้อยตลอดไปและจะรักครอบครัวของอาต้อยตลอดไปรู้สึกแบบโอ้โหเหมือนสูญเสียอะไรที่สำคัญไปจริงๆเพราะว่าออฟกับอาต้อยเนี่ยก็รักและเคารพกันอยู่แล้ว เหมือนครอบครัวเลยครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่าอย่างอาต้อย เศรษฐาก็เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของ เอ เอฟ เลยทุกซีซั่น
ครับ
นะฮะนี่ผมถ่ายละครอยู่กับน้องอีกคนหนึ่งที่เป็น เอ เอฟ รุ่นหลังๆก็บอกว่ายังเจออาต้อยเจอทุกรุ่นเลยไง
ครับ
รู้สึกเสียใจมากนะครับก็เลยแบบ เมื่อเช้าก็เลยไปตัดคลิป นะ ในสมัยที่ตัวเองประกาศรับแชมป์ เอ เอฟ สอง อยู่ ยิ่งดูแล้วก็ยิ่งคิดถึงอาต้อยเป็น
ครับ
คือเป็นคนที่ friendly มากนะครับแล้วก็ คือ เอ เอฟ ทุกคนทุกรุ่นนะฮะจะมีความตื่นเต้นบนเวทีซึ่งอาต้อยทำหน้าที่เป็นพิธีกรที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็สบาย แล้วก็ ด้วยความที่อาต้อยเนี่ยเป็นเป็นคนที่ พูดพูดทุกครั้งก็รู้สึกผูกพันตั้งแต่ที่อยู่ในบ้าน เอ เอฟ แล้วนี่นะครับ คือคิดถึงอาต้อยทุกวีคเลยอ่ะแบบเออทุกๆเสาร์เนี่ยอยากมาเจออาต้อย จนออกจากบ้านมาแล้ว ก็ยังคิดถึงกันอยู่อาต้อยมีคอนเสิร์ตผมก็ไปมอบดอกไม้แสดงความยินดีกับคอนเสิร์ตอาต้อยหลายๆคอนเสิร์ตเนี่ยครับ
ครับ
อาต้อยก็จำออฟได้แม่นแล้วก็แบบมีแซวกันมีอะไรกัน คือเราก็รักและเคารพกันมาอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยอะฮะ
นอกจากนักล่าฝันที่เข้าแข่งขันในรายการ True Academy Fantasia นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่มีบทบาทในรายการอย่างครูเงาะรสสุคน ผู้ที่เคยเป็นครูใหญ่ในบ้าน True Academy Fantasia ได้เผยถึงความมีเมตตาความโอบอ้อมอารีที่อาต้อยมีต่อทุกคนครับ
ก็มีโอกาสได้เจอตอนสมัย เอเอฟ เนาะตอนนั้นอาต้อยเป็นพิธีกร
ค่ะ
แล้วครูก็เป็นครูแล้วก็เป็นครูใหญ่
ค่ะ
ได้เจออาต้อยอาต้อยก็จะคอยพูดคุยถาม เป็นยังไงบ้างลูก แล้วก็คอยแนะนำสั่งสอนคือเราคือเราจะได้เห็นแบบความเมตตาในน้ำเสียงในแววตาของอาตลอด เอ เอฟ เนี่ยเราจะเจอกันอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ในหนึ่งอาทิตย์นั้นน่ะ ก็จะเจอกันช่วงสั้นๆในห้องแต่งตัว
ค่ะ
แล้วก็ตอนอาก็อยู่บนเวทีเลยครูก็อยู่ข้างเวทีตอนเชียร์เด็กๆเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเราก็จะมีโอกาสแลกเปลี่ยนกันในช่วงห้องแต่งตัวเนี่ยที่คุยกัน ต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คุยกับอาท่านเยอะนะคะเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่แต่ว่าทุกครั้งที่เจอเราจะได้
ค่ะ
เจอแต่ ความเมตตาแกและแกก็จะคอยถามไถ่ทุกคนพูดถึงเด็กคนนั้นคนนี้
อา ค่ะ
อาก็ดูนะคนนั้นมันเป็นอย่างนี้คนนี้ก็เป็นอย่างนั้นอาแกก็จะชอบแชร์ให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเราจะรอยเราจะเห็นรอยยิ้มของคุณอาทุกครั้งใช่ไหมคะพอเห็นสีหน้าก็จะเห็นแต่รอยยิ้มของคุณอา
ใช่ ใช่แล้วเสียงเสียงแกก็จะนุ่มๆใจดีใจดีติดตลกนิดๆสำหรับครูครูว่าอาได้ทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วเนาะในฐานะของ
ค่ะ
ในฐานะของพ่อในฐานะของสามีในฐานะของ คนทำงาน อาเป็นไอดอลของคนในวงการบันเทิงอะค่ะหลายๆคนเลยทีเดียวรวมรวมถึงครูด้วยในทุกผลงานของอาอาเต็มที่กับงานที่อาทำอารักในอาชีพของอา ครูว่าอาไม่ได้มีอะไรติดค้างละที่เหลือก็เป็น
ค่ะ
บุญกุศลที่อาทำมาแล้วก็บุญกุศลที่ครูเคยทำมาก็ขอให้บุญเนี้ยส่งให้อา ไปสู่สุคติภูมิได้พักผ่อนนะคะ